สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องของ Nick Nan พาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูวัดมณีวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ มีชื่อเสียงของจังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่ง ด้านในก็จะมีถ้ำพญานาคนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ แสงสีเสียงข้างในนั้นผมบอกเลยอลังการงานสร้างมากเลยนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่เคยไปนะครับ ก็ลองไปกันได้เลยนะครับ เขาเปิดทำการทุกวันนะครับ ข้างในจะมีอะไรบ้าง ไปชมรูปภาพ ได้เลยครับ เป็นไงกันบ้างครับผมได้รับชมรูปภาพแล้วสวยงามถูกใจใช่ไหมครับ ก็ท่านไหนถ้าอยากจะไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ พิกัดไว้ ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ